จ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบ เนียงเอ้ยเนียง
จ้าบอง
เย้ ขอบคุณครับผม สุนทราโจมรำนะ ฮะเอ ฮะเอิงเออเอิงเอิงเออเอิงเออเอ เอิงเออฮะเอิงฮะเอิงเอยฮะเอิงฮะเอิงเอย ตาตัวบองเต้าตรุตัวบองเต้า
ฮึบฮึบ
เต้าเฮยบองเต้ากระมมาเต้าเฮยบองเต้าบองตูโอยเนียงเนา กระมมาเรียซาคลูนปราณ โอนจิราเนียงสไรสมัยจับกีจ้องบานโอนจิราเนียงสไรสมัยเมียนกีจ้องบานโอนเนียงเรียซาคลูนปราณก็จำบองไดตรัวโอนลอบวี เจ๊ฮิจิจิ จองเริ่ม ขอบคุณครับผม ขออนุโมทนาบุญไปยังทุกท่านนะครับที่ ร่วมบุญนะครับกับพวกเราทีมงานนะครับ ทึบทึบทึบเริ่มตอนนี้เราเตรียมมานเริ่มเท ฮิฮิฮิ สาชา น้องยิ้มสวยกันนะ อันนี้เธอมือมาน้อง
ฮะเอ กระทายองเอ้ยบางยอ
อย่างนาเนียง
ง เออฮะเอ้ยฮะเอ้ย กระทายองเอ้ยบางยองยองเอ้ยบางยองกระทายองเอ้ยบางยองยองเอ้ยบางยองหรือเก่านิ่งต้องตะเนียงหนึ่งบ้านมองปีนาเน ถ้าคลุนาเนียงอากำสัตตัวระกวดกำเปรีย
จ้ะ
คลุเนียงกำมาสัตตัวระกวดกำเปรียหนึ่งบานปีนาตะกรุบเรียงได้ปรอน
ฮึบฮึบจ้ะฮิฮิฮิ
จ้าจ้า
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมบุญนะครับกับพวกเราทีมงานนะครับเพื่อที่จะ สมทบทุนนะครับซื้อก็จะเป็นทางด้านอาหารเครื่องดื่มสิ่งของนะครับเพื่อมอบให้กับ ศูนย์กักกันอบตตำบลลำดวนของเรานะครับ ฮึบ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  ย่าเฮ้ยเฮ้ย กันตรึมบุญเทนกับโมได้บัน จ้าจ้าจ้า สวัสดีน้องแล้วแต่ด้วยนะ เสียงเพราะสุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ จ้า